ช่วงร้านสว่างทันสมัยด้วยหลอดเส้น Lekise
หลับสบายไหมคะพี่ทิน
สบายดีจ้า
น้องทิน น้องทิน น้องทินเอ้าสวัสดีครับ
อุ้ย สวัสดีครับคุณขวัญชัยสวัสดีตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านวิลัยหมอนขิตครับชั้น
ครับผม
G JJ มอตลาดนัดติดแอร์เห็นหมอนรูปทรงแบบนี้นะครับก็คงไม่ต้องบอกว่าเป็นฝีมือของคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นสินค้าจากกลุ่มแม่บ้านชาวจังหวัดยโสธรทำเองครับ
มีสินค้าให้เลือกหลากสีหลายแบบขนาดนี้แสดงว่าเรื่องของแสงสว่างนี้ต้องสำคัญใช่ไหมครับ
จำเป็นมากครับ ต้องใช้ไฟเยอะมาก เพื่อใช้ในการดูเลือกลายเลือกสีของหมอนนะครับ เรื่องแสงสว่าง ผมต้องใช้ไฟมากกว่าปกตินะครับผม ค่าไฟก็แพงขึ้นมาอีกครับผม
ผมมีทางออกให้กับคุณขวัญชัยผมจะเปลี่ยนหลอดไฟทั้งหมดให้เป็นหลอดเส้น T5 แบบใหม่รุ่น Retrofit ที่ช่วยประหยัดไฟมากขึ้นซึ่งตัวหลอดมีขนาดเล็กลงทำให้สะดวกต่อการติดตั้งสามารถสวมกับรางเก่าได้เลยแถมรับประกันการใช้งาน 3 ปีที่สำคัญนะครับมันช่วยถนอมสายตาของลูกค้าและสายตาของคุณขวัญชัยด้วยนะครับ
เยี่ยมเลยครับพี่ ยังช่วยให้คุณทินนี้ดูดีขึ้นเลยครับ
โอ้ยเปลี่ยนจากคำชมเป็นหมอนแทนได้ไหมครับเอาเลยนะฮะ
สนับสนุนโดยหลอดเส้น Lekise เล็กจัดประหยัดไฟมากกว่า 40%